ความเดิมตอนที่แล้ว ลีลาอยู่นั่น อันดาเอ่ยด้วยน้ำเสียงหงุดหงิด บ้านคุณก็มีลิฟต์ ทำไมไม่พาฉันขึ้น หญิงสาวพูดด้วยวาจาที่ยอกย้อน ขาเธอพิการหรือไง ถึงเดินขึ้นบันไดไม่ได้ เอวาทำตาค้อนใส่ ก่อนจะเดินตามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ห้องนอนที่ดูโอ่อ่า ภายในตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ไม่กี่ชิ้น จึงทำให้ดูโล่งสบายตา ด้านในมีพื้นที่กว้างขวาง ถูกจัดแบ่งเป็นโซนอย่างเห็นได้ชัด อ่างอาบน้ำจากกุชชี่ขนาดใหญ่ ถูกกั้นด้วยกระจกใส ผ้าม่านสีเทา ถูกเปิดด้วยระบบเสียงเมื่ออันดาดีดนิ้ว ภาพตรงหน้าคือพระอาทิตย์กำลังทำท่าจะตกดิน ช่างรับกับสวนดอกไม้ขนาดใหญ่ มันเป็นภาพที่หาดูได้ยาก จนเอวายืนจ้องมองด้วยความเผลอไผล โห สวยจัง ฉันหรือ อันดาเผลอยิ้มให้กับคำพูดของคนที่ยืนใจลอย สวยก็มานี่สิอันดาพูดพลางยื่นผ้าขนหนูสีขาวให้ เอวามองผ้าขนหนูก่อนจะดันมืออีกฝ่ายกลับโดยไม่คิดจะรับ ขอบคุณ ฉันเอามาด้วย ไม่ได้ เธอต้องใช้สีขาว ฉันชอบสีขาว เอ๊ะ คุณนี่ ของฉันก็สีขาวพอใจหรือยัง เอวาหันมาแวะใส่อย่างลืมตัว ก็ตามใจ ปะไปถูหลังให้หน่อย เอวาหันมาชำเลืองตามอง ก่อนจะทำปากขมุบขมิบ ทองหวายตัวกูล้านหนึ่งล้านหนึ่ง เธอบ่นพรึมพำกับตัวเองเบาๆ อันดาที่อยู่ในชุดคลุมสีขาว เดินมาจูงมือหญิงสาว ก่อนจะพาเธอเดินหายเข้าไปในห้องน้ำเมื่อผ้าม่านปิดลง เสียงเพลงคลาสสิกก็บรรเลงเบาๆเข้ากับบรรยากาศ เสื้อคลุมถูกถอดกองลงกับพื้น ขณะที่เธอยืนหันหลังให้อีกฝ่าย ไฟที่นวลสลัวด้วยโคมไฟดีไซน์เก๋จากยุโรป เผยให้เห็นทรวดทรงที่เข้ารูป คงเป็นเพราะการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ผิวที่ดูเนียนถึงจะเป็นสีน้ำผึ้ง แต่มันกลับน่าหลงไหลเมื่อยามได้ยน เอวา เหมือนตกอยู่ในห้วงมนต์ดำ เธอเผลอลดสายตาให้ต่ำลง มองจ้องไปยังสะโพกที่ผาย ไร้ซึ่งที่ติ เธอยืนมือสั่นเล็กน้อยด้วยความตื่นเต้น ไม่คิดเลยว่า ผู้หญิงด้วยกันแท้ๆ จะสร้างความปั่นป่วนให้เธอได้ถึงเพียงนี้ ใบหน้าที่ขาวนวลของหญิงสาวเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงระเรื่อ ทั้งเขินทั้งอาย จนแยกแยะไม่ออก ทั้งๆที่เธอเองยังอยู่ในชุดคลุมด้วยซ้ำ ถอดชุดเสียทีสิแม่คุณ จะเริ่มงานตอนตีสี่หรือไงกัน เอ่อ ฉันลงอ่างกับคุณไม่ได้อ่ะ เธอเป็นสุนัขบ้าหรือไง ถึงกลัวน้ำ คือ คือลูกว่าอินเดียนแดงบุกอะค่ะ อะไร พูดตรงๆไม่ต้องมาอ้อมโลก รอบเดือนฉันมาชัดยัง ฉันไม่ได้โง่นะ จริงๆ ฉันจะโกหกคุณทำไม แล้วมากี่วัน เจ็ด โอ๊ะ จะเป็นเมนเอาโล่หรือไงถึงได้นานขนาดนั้น แล้วเป็นมากี่วันแล้วล่ะ เออ เพิ่งเป็นตอนไปเก็บของเมื่อกี้เนี่ย ฮ่า เดือนละเจ็ดวัน ทำงานกับฉันสองเดือน รวมเป็นสิบสี่วัน เกือบครึ่งเดือนเลยนะนั่น ถ้าคุณเรื่องมากขนาดนี้ เดี๋ยวฉันจะชดเชยอย่างอื่นให้ก็ได้ คืนแรกยังไม่ผ่าน ยังจะมีหน้ามาชดเชย ฉันคิดถูกหรือคิดผิดเนี่ย งั้นมานั่งตรงนี้ อันดาใช้มือแตะไปที่ขอบอ่าง ถูหลังให้ฉันหน่อย เออ จะดีเหรอคะ เธอจะมามัวอายให้มันได้อะไร ในเมื่อนี่มันเป็นงานของเธอ งานที่เธอต้องทำ ฉันรู้ แล้วจะย้ำอยู่นั่น เอวา ชักสีหน้างอง้ำ เหมือนเด็กที่โดนผู้ใหญ่ดุ ถูเบาๆหน่อย เดี๋ยวก็ถลอกกันพอดี คุณเลิกบ่นเสียทีเถอะ ฉันเริ่มรำคาญคุณแล้วเนี่ย อันดาขำเบาๆให้กับหญิงสาวร่างบาง ที่เดินออกมาจากห้องน้ำด้วยชุดนอนลายการ์ตูนสีชมพูหวานแหวว คุณขำอะไร อันดาไม่ได้ตอบกลับแต่อย่างใด เธอเดินหายไปทางห้องแต่งตัว ก่อนจะเดินมายื่นชุดนอนสีขาวให้หญิงสาว ที่กำลังขยี้ผมเปียกอยู่หน้ากระจก อะไร ชุดนอนฉันเอง ไปเปลี่ยนซะ ไม่ ฉันชอบชุดนี้ อันดายัดชุดนอนใส่มือด้วยสายตาที่เอาเรื่อง ก่อนจะใช้คำพูดที่ดูมีอำนาจ เธอฟังฉันนะ ตามเกม เธอต้องทำในสิ่งที่ฉันต้องการ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรทั้งนั้น เธออย่ามานอกเกมสิ เธอไม่มีสิทธิ์ เข้าใจไว้ด้วย เอวาก้มหน้ารับสภาพ ใช่สิ เธอก็แค่นางบำเรอ งานก็ยังไม่เริ่มด้วยซ้ำ แต่ทำไมเธอกระอักกระอ่วนใจเช่นนี้ หรือเธอจะถอนตัวดี แล้วจะเอาเงินที่ไหน มาใช้หนี้ให้ผู้เป็นบิดา เอวาถอนหายใจยาวด้วยความหนักใจ อันดาใช้มือขยับขาแว่นตาเบาๆด้วยความประหม่า ภาพของเอวาที่อยู่ในชุดนอนสีขาว ทำเอาหัวใจเธอเต้นผิดจังหวะ หญิงสาวที่เธอแอบหลงรัก ตั้งแต่แรกเห็น ใบหน้าที่สวย ราวนางวรรณคดี ทำให้เธอมีความสุขทุกครั้งที่ได้มอง ยิ่งได้มาสัมผัสนิสัยใจคอที่ค่อนข้างดื้อรั้น ถือตัว ก็ยิ่งทำให้อันดาหลงไหลในตัวเธอมากขึ้น แต่คำเตือนของบิดายังคงปรากฏอยู่ในหัว ความสัมพันธ์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้น มันไม่ใช่ความรัก มันเป็นเพียงข้อแลกเปลี่ยนที่มีระยะกำหนดเวลาสองเดือนเท่านั้น คุณจะจ้องฉันอีกนานไหม ถ้าอิ่มแล้วฉันจะได้นอน ฉันจะอิ่มได้ยังไง ในเมื่อฉันยังไม่ได้กินมันด้วยซ้ำ เอวาเงียบไป เธอจะรอดพ้นได้อีกสักกี่วันเล่า ในเมื่อเรื่องที่เธอพูดมันก็แค่เรื่องโกหกเพื่อเอาตัวรอด แล้วเธอจะโกหกเพื่ออะไร มันเหมือนหลอกตัวเองด้วยซ้ำ ในเมื่อยังไง เธอก็หนีไม่พ้นเรื่องราวอย่างว่าอยู่ดี แล้วเธอจะไปยืนทำอะไรตรงนั้น ก็ยืนให้คุณดูก่อนไง ว่าถูกใจหรือยัง อืม เป็นว่าฉันถูกใจละกัน ชอบมากด้วย มานอนได้ละ อยากเต็มทีแล้วเนี่ย นี่คุณ พูดให้มันดีๆ อย่ามาหื่นใส่ฉันนะ ฉันก็บอกแล้วนี่ รอบเดือนฉันมา รอก่อนไม่ได้หรือไง อืม อย่าพูดมาก รีบมานอน หญิงสาวทำทีท่าขึ้นเตียงด้วยความหวาดระแวงอย่างเห็นได้ชัด อันดาถอดแว่นตาวางไว้บนโต๊ะเล็กๆ ก่อนจะปิดไฟด้วยระบบเสียง เอวาสะดุ้งเล็กน้อย เมื่อจู่ๆอีกฝ่ายก็ขยับกายเข้าหา สวมกอดอย่างอ่อนโยน ฉันคงไม่ต้องขออนุญาตเธอใช่ไหม อันดาพูดพลางซุกใบหน้าเข้าหาแก้มเนียน ที่ในตอนนี้ เธอนอนตัวแข็งเหมือนโดนคำสาป มีคนนอนกอดเธอแบบนี้มากี่คนแล้วหืม เธอเคยนับบ้างไหม อันดาเอ่ยถามเสียงแผ่ว แต่กลับรู้สึกหน่วงในใจกับคำถามที่ตนเอ่ยขึ้น คุณถามทำไม มันสำคัญตรงไหน แล้วแต่คุณจะคิดเถอะ ฉันขี้เกียจจะเถียงกับคุณฉันง่วงแล้ว อืม นอนเถอะ เอ๋ คุณก็นอนนิ่งๆสิ คุณกอดฉันแน่นแบบเนี้ย ใครจะไปหลับลง ยัง ยังอีก อย่าซนสิคุณ เอวาจับมืออีกฝ่ายให้หยุดในการกระทำด้วยความซุกซน ห้ามหวงของ นี่มันของของฉัน ปล่อยมือฉันเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นฉันจะฝ่าไฟแดงแน่ เอวาหันมาเผชิญ เพราะความรำคาญ แต่เธอก็ต้องระงับอารมณ์ กะว่าจะพูดหวานล้อมให้อีกฝ่ายเห็นใจ เอวาประคองใบหน้าอันดาที่อยู่ประชิด จนหัวใจเธอเองเริ่มเต้นผิดจังหวะ เพราะลมหายใจที่ลาดลด กลิ่นหอมอ่อนๆของอะไรก็ช่างมันเถอะ ตอนนี้มันเป็นเธอเสียเองที่เริ่มหวั่นไหว อยากลองอยากรู้ ปะปนกันไปหมด เอ่อ คุณอันคะ ลูกว่าเข้าใจว่าคุณต้องการอะไร แต่ตอนนี้ลูกว่าไม่พร้อม ฉันชอบจัง เวลาเธอเรียกตัวเองว่าลูกว่า อันดาไม่ได้สนใจในคำพูดของเอวาแต่อย่างใด เธอยังคงเลื่อนมือไปตามขาเนียน จนเอวาเองถึงกับสะท้าน ฉันก็ไม่ได้ขืนใจเธอนี่ ใช่ ปากคุณบอกไม่ แต่คุณช่วยสั่งการมือคุณให้หยุดก่อนได้ไหม ฉันสั่งการมันไม่ได้หรอก มันดื้อจะตาย งั้นเอางี้ ลูกว่าให้คุณสิบนาที สิบนาทีเท่านั้นนะคะ แล้ว ค่ะ แล้วพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน งั้นฉันเริ่มแล้วนะ เดี๋ยว เบาๆค่ะ เบาๆ เอ๊ะ คุณนี่ พอแล้ว อันดาหยอกล้อหญิงสาวด้วยความหมั่นเคี้ยวจนหนำใจ จากนั้นเธอก็หันหลังให้อีกฝ่ายทันที ทำให้เอวารู้สึกแปลกใจในการกระทำ ความรู้สึกแรกเหมือนโหยหา ความรู้สึกต่อมาเหมือนผลักไส มันอะไรของเขากันนะ ส่วนทางด้านอันดา เธอกลับสับสนในใจ ผู้หญิงคนนี้ไม่ต่างอะไรกับผู้หญิงขายตัว ถึงจะโฆษณาราคาว่าของสรรพคุณดีขนาดไหน แต่มันก็คือการเอาร่างกายเข้าแลกเงิน ด้วยเหตุจำเป็นอะไรก็ช่าง มันเป็นความคิดที่แย่มากสำหรับเธอ แต่เมื่ออยู่ใกล้ ทำไมจิตใจถึงหวั่นไหวได้ขนาดนี้ ถ้าเกิดเธอหลงรักผู้หญิงคนนี้เข้าจริงๆ เธอจะทำเช่นไร อันดาหันกลับมาสวมกอดหญิงสาวด้วยความอ่อนโยน เอวา ยิ้มบางๆที่มุมปาก ปล่อยให้อีกฝ่ายกอดด้วยความเห็นใจ แล้วทั้งสองก็เข้าสู่ห้วงนิทรา ปล่อยลูกว่าได้แล้วค่ะสายแล้ว ฉันไม่มีธุระที่ไหน หรือเธอมีเดี๋ยวฉันไปส่ง ตื่นสายแบบนี้คุณพ่อคุณไม่ว่าหรอคะ ไม่ว่า เดือนหนึ่งฉันเจอคุณพ่อแค่สามสี่ครั้งเท่านั้นแหละ เราต่างคนต่างอยู่ อะไรกัน แบบนี้คุณก็เหงาแย่สิ ก็ไม่เหงานะ อ๋อใช่ ลูกว่าลืมไปว่าคุณรวย คุณคงมีอีหนูเปลี่ยนหน้ามาเรื่อย ไม่หรอก ฉันไม่เหมือนพ่อ อันดาพูดจบเธอก็เงียบไป ตั้งแต่มารดาเธอออกจากบ้าน เธอก็ถูกส่งไปเรียนโรงเรียนประจำ นานๆบิดาเธอถึงจะรับไปเที่ยวบ้าง กินข้าวบ้าง เพิ่งมาเจอกันบ่อยขึ้นก็ตอนเธอเรียนมหาลัย ส่วนมารดาเธอนั้น ตั้งแต่จากไปก็ไม่เคยกลับมาหาเธออีกเลย แต่ตัวเธอเองก็ไม่คิดจะตามหาเช่นกัน เวลาและสถานการณ์หล่อหลอมให้เธอเป็นคนเข้มแข็ง เป็นคนเรียบง่าย ไม่อะไรมากมายกับชีวิต มีความสุขกับอำนาจเงินที่เธอมี ไม่ว่าต้องการสิ่งไหน เธอจะใช้เงินแลกมา เออ งั้นวันนี้ลูกว่าไปช่วยพ่อกับแม่ที่ร้านได้ไหมคะ วันนี้วันหยุดคนคงเยอะกว่าวันธรรมดา ถ้าขาดลูกว่าไปคนหนึ่ง ทุกคนคงเหนื่อยแย่ เธอสำคัญขนาดนั้นเชียวหรือ ได้ไหม เดี๋ยวบ่ายๆลูกว่าก็กลับ ก็ได้ จริงนะ เอวาหันตะแคงมายิ้มหน้าบานอย่างดีใจ อันดาใช้นิ้วชี้จิ้มไปที่แก้มตัวเองเบาๆ จ้องตาอีกฝ่าย หมายให้เข้าใจ อะไรของคุณอัน หอมแก้มฉันก่อน ให้ฉันเนี่ยนะ อืม บ้า เอวา หน้าร้อนเผาเพราะความเขินอาย เธอโน้มหน้าเข้าหา หวังทำตามที่อีกคนบอก แต่กลับถูกอันดาฉวยโอกาส เพราะความไวกว่า ประกบจุมพิษแนบแน่น จนเอวาทำตาโตด้วยความตกใจ เธอตั้งสติอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะปล่อยตัวปล่อยใจ ให้อีกฝ่ายลุกล้ำ เสียงหายใจแรงตามจังหวะหัวใจ อันดาผละจุมพิษออกอย่างน่าเสียดาย ก่อนจะจ้องไปยังใบหน้าเอวาที่ในตอนนี้ แดงเหมือนมะเขือเทศสุก หวานจัง นี่แค่ชิม ฉันก็จะอดใจไม่ไหวแล้วเนี่ย เอ่อ ลูกว่าไปอาบน้ำได้หรือยังคะ ไปเถอะ เดี๋ยวฉันไปอาบต่อ เอวา ยืนมองตัวเองตรงหน้ากระจก ไล้นิ้วไปตามริมฝีปากตัวเองเบาๆ ก่อนจะสลัดมนต์ดำออกจากใจ อะไรที่ทำให้เธอคล้อยตาม ผู้หญิงด้วยกันจะมีเสน่ห์ดึงดูดได้ถึงเพียงนี้เชียวหรือ เธอแทบไม่เชื่อใจตัวเองแล้วสิ ถ้างานนี้ผ่านพ้นไปแล้ว เธอเกิดมีใจกับผู้หญิงจริงๆขึ้นมา จะเอายังไงกับชีวิตดี เฮ้อ หลังจากชำระร่างกายเสร็จ เธอก็ออกมาแต่งตัวรอ ระหว่างที่หวีผม เอวาก็ได้สะดุดตา กับกระดาษที่วางบนโต๊ะเครื่องแป้ง มีตุ๊กตาไม้ตัวเล็กๆวางทับอยู่ เอวาหยิบมาดูเพื่อความแน่ใจ มันคือเช็คเงินสด จำนวนตัวเลขที่กรอกลงในเช็ค มีมูลค่าถึง สองแสน บาท นี่คือค่าแรงลูกว่าเหรอคะ คุณเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่า ราคาที่เราตกลงกันไว้ มันคือหนึ่งล้าน ไม่ใช่สองแสน เอวาหันมาพูดด้วยสีหน้าไม่พอใจ ซึ่งอีกฝ่ายกลับทำสีหน้าเรียบเฉย ก่อนจะตอบกลับไปด้วยวาจาที่แฝงด้วยคมมีด มันคือค่าตัวไม่ใช่ค่าแรง เธอนี่มันเห็นแก่เงินจริงๆ ฉันไม่เบี้ยวเธอหรอก เอาไปสองแสนก่อนดีแล้ว คืนเอาไปทีเดียวล้านหนึ่ง ใช้สามวันหมดจะทำยังไง เอวาถอนหายใจยาวนิ่งฟัง ตัดปัญหาขี้เกียจจะเถียง จะเอาไม่เอา อันดาหมายจะดึงเช็คกลับ แต่กลับถูกเอวาดึงกลับไปด้วยใบหน้าที่ไม่ค่อยพอใจนัก เงินน่ะมันได้มาง่าย มันก็ใช้ง่ายเหมือนกัน ผู้ชายสมัยนี้เกาะผู้หญิงกิน เธอก็ระวังตัวหน่อยก็แล้วกัน แล้วมันเกี่ยวอะไรกับลูกว่าด้วยล่ะ คุณไม่ต้องมาแขวะเลย ฉันจะไปรู้เหรอ ที่บ้านเธอกิจการก็ดี เธอยังวิ่งแร่มาขายตัวเพื่อหาเงิน ถ้าไม่เอาไปเลี้ยงผู้ชาย จะเอาไปทำอะไร ฉันจะเอาไปทำอะไรมันก็เรื่องของฉัน คุณมีหน้าที่จ่ายก็จ่ายไปก็เท่านั้น ฉันจะไปรอข้างนอก เร็วๆด้วย เอวาเดินออกห้องด้วยสีหน้าที่บูดบึ้ง คำพูดที่ถากถางของอันดา มันสร้างความขุ่นมัวภายในใจ เธอต้องตกอยู่ในสภาพของคำว่า ผู้หญิงเห็นแก่เงิน แร่มาขายตัว มันช่างดูต้อยต่ำอะไรเยี่ยงนี้ เอวาปาดน้ำตา รู้สึกละอายในใจยิ่งนัก พ่อขาแม่ขา หนูคิดถึงพ่อกับแม่จังเลย เอวาเข้ามาสวมกอดผู้เป็นมารดาด้วยความคิดถึง สวัสดีค่ะคุณลุงคุณป้า ไหว้พระเถอะหนูอัน เอกชัยยิ้มให้ ก่อนจะเดินไปเก็บโต๊ะที่ลูกค้าเข้ามานั่งต่อจากกลุ่มเดิม แล้วนี่ใครดูแลพ่อของหนูล่ะ วารุณีหันมาถามอันดาที่ยืนเก้ๆกังๆอยู่ เอ่อ ตอนกลางวันอันจ้างพยาบาลมาดูค่ะ ส่วนตอนกลางคืนอันกับลูกว่าช่วยกันดู อ๋อ แบบนี้นี่เอง ถึงมีเวลามาช่วยป้า ป้า เข้าไปช่วยลูกว่าในครัวสิ ป่านนี้สวมวิญญาณเชฟแล้วมั้ง ลูกว่าทำอาหารเป็นด้วยเหรอคะ อันดาเอ่ยถามวารุณีด้วยความแปลกใจ ทำเป็นมาตั้งแต่เรียนมอต้นแล้วล่ะ นางทำเก่งอร่อยด้วย ลูกค้านี่ชมตลอด แล้วลูกว่ามาช่วยคุณป้าบ่อยไหมคะ ก็มาวันที่ไม่มีเรียน หรือวันไหนที่เลิกเร็วนางก็มา ยิ่งวันหยุดอะนะ มาก่อนพนักงานในร้านอีก ลูกว่าไม่ได้พูดให้หนูอันฟังหรือ เปล่าค่ะ อันดาตอบกลับด้วยรอยยิ้มบางๆ อันดาเดินตามวารุณีเข้าครัว เธอมองหญิงสาวที่สวมผ้ากันเปื้อนลายการ์ตูนด้วยรอยยิ้ม ลูก ค่ะแม่ มีอะไรให้หนูอันช่วยบ้าง เดี๋ยวหนูจัดการเองค่ะ ไม่ออกไปช่วยพ่อเถอะ เออ ลูก ตาบอยมาหาตั้งแต่ร้านเปิด แม่บอกว่าลูกไม่อยู่ก็ไม่ยอมกลับ ขอช่วยงานร้าน แม่ก็เลยให้ไปซื้อของ เดี๋ยวคงมา ค่ะแม่ มีอะไรเรียกป้านะหนู ป้าจะออกไปช่วยคุณลุงข้างนอกก่อน ค่ะคุณป้า อันดายิ้มให้วารุณีก่อนที่เธอจะแยกตัวไป เธอเดินเข้ามากระซิบเบาๆที่ข้างหูเอวา เพราะกลัวพนักงานอีกสองคนที่อยู่ในครัวจะได้ยิน ใครคือบอย คนที่มาจีบลูกว่าไง อันดาทำตาขึงใส่อีกฝ่ายทันทีด้วยความไม่พอใจ นี่ คุณอย่ามาแสดงอาการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของที่นี่นะ ถ้าความแตกขึ้นมา บอกได้เลย พ่อไม่ยอมให้ลูกว่ากลับไปกับคุณแน่นอน อันดารู้สึกหวั่นในใจกับคำบอกกล่าวของหญิงสาว เธอได้แต่ยืนนิ่ง ปรับสีหน้าให้เป็นปกติ ระงับข่มอารมณ์ไว้ด้านใน นี่ขนาดแค่รู้ว่ามีชายมาจีบ เธอก็รู้สึกรุ่มร้อนภายในใจ ถ้าเกิดต้องเผชิญหน้ากันจริงๆ เธอจะระงับอารมณ์ได้อย่างไรเล่า